หยุดบีบสิว
แล้วมาบำรุงผิวจากภายในกันดีกว่า
ใครที่ชอบบีบสิว
พิมพ์หนึ่ง
ใต้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
อาหารอะไรที่ทำให้สิวหายเร็วขึ้น
ไปตามมุนินไปดูกัน
1. กรีกโยเกิร์ต เพราะมีโปรไบโอติก เป็นแบคทีเรียที่ดี ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ส่วนช่วยลดการอักเสบภายในร่างกาย
เป็น
ซึ่งเป็นสาเหตุการเกิดสิวโปรตีนสูง
มี
และไขมันต่ำ ช่วยทำให้อิ่มนาน ลดการกินจุกจิก ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยทำให้กระตุ้นการเกิดสิวได้
สิว
ส่วนใหญ่จะเกิดจากการอักเสบของผิว ซึ่งในโยเกิร์ตธรรมชาติก็จะมีโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุ เช่น วิตามิน B ซิงค์ ซึ่งมีส่วนช่วยในการฟื้นฟู และซ่อมแซมเซลล์ผิว แถมทำให้ลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น และผิวพรรณก็จะดีตาม แต่ข้อนี้หลาย ๆ คนพลาดกันมากเลยนะ เลือกกินโยเกิร์ตที่มีรสชาติหวานและน้ำตาลก็สูงด้วยทำให้สิวขึ้นเยอะกว่าเดิมอีก ดังนั้นควรเลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่น้ำตาลน้อย หรือไม่เติมน้ำตาลได้ก็จะยิ่งดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเราลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆที่เป็นสิวเหมือนกันนะ อยากรู้เคล็ดลับการดูแลผิวมากกว่านี้กดติดตามช่องมุนินpareview ไว้ได้นะ